หน่อยครับผม อันนี้เป็นเป็น
ผมนายสุริยา หงสลาครับ เป็นเป็นชาวบ้านบ้านน้องหานครับ
โอเค อื
บ้านน้องหานนะครับหนองยาขาวนะครับกำลังจะเดินทางกลับ
ม ปัจจุบัน
โคราชนี่ครับ
โคราช
ครับ
ทำทำทำงานอะไรอยู่ครับ ตอนนี้เป็นอาจารย์เป็นคุณครูอยู่แล้ว
อ๋อ ไม่ไม่เป็นทหารครับเป็นทหารรับราชการทหารครับ
เป็นทหารอ๋อรับราชการทหารครับผม
ครับครับ
อ๋อ
นั่นแหละก็เลย
ขึ้นรถไฟกี่รอบแล้วครับเนี่ย
บ้าน โอ้โหใช้บริการบ่อยมากครับเป็นสิบแล้วครับ
อ๋อ อ๋อสิบรอบแล้ว
ใช่ครับ
ก็คือที่มาใช้บริการเพราะอะไรอะรถไฟ
หนึ่งคือมันสะดวกถูกแล้วก็ปลอดภัยด้วยครับ
โอ้โหสโลแกนเลย
แล้วก็เราครับผลพลอยได้ก็คือเราได้ดูบรรยากาศรอบๆด้วยครับ
นี่ชอบวิวด้วย
บรรยากาศดี
ชอบบรรยากาศดีเนาะรถไฟนั่งรถไฟ
มากมากครับนี่คือผลพลอยได้ครับ
อ๋อ สุดยอดเลยโอเค
นี่แหละ
ขอบคุณมากครับ
ครับผม
ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พบเจอเจอกันอีกแล้วกับช่องวิถีบ้านๆ สไตล์คนอืดเวียก วันนี้ เปิดรายการด้วยการสัมภาษณ์ นะครับ พี่ผู้โดยสารสองท่านนะที่มารอชมมารอขึ้นขบวนรถนะที่จะกลับไปทางจังหวัดนครราชสีมานะฮะ พี่เขาก็ได้เล่าถึงความประทับใจกับการโดยสารด้วยขบวนรถไฟ นะ บอกว่าชื่นชอบบรรยากาศ แล้วก็ชื่นชอบความประทับใจ แล้วก็ประหยัด ทั้งประหยัดทั้งปลอดภัยด้วยนะครับ เข้าคอนเซปต์สโลแกนที่เราจะมาเพื่อนๆมาท่องเที่ยวหน้าสถานีรถไฟบ้านใหม่สำโรง มาดูขบวนรถ ทั้งขบวนรถส่งสินค้า นะ ขบวนรถทั้งขาขึ้นขาลงนะครับของ หน้าสถานีบ้านใหม่สำโรงกัน ก็เบื้องต้นก็จะเป็นภาพบรรยากาศฝั่งนู้นนะไกลๆที่เรามองเห็นฝั่งข้างๆเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการก่อสร้างทางรถไฟความเร็วสูงนะฮะแล้วอีกไม่นานก็จะเป็นข้างๆฝั่งนี้ก็จะเป็นการก่อสร้างทางรถไฟรางคู่ในอนาคต สำหรับผมผมว่าบรรยากาศการชม ทางรถไฟก็เป็นอีกหนึ่งความตั้งใจที่ผมได้มา ถ่ายทอดให้เพื่อนๆได้รับชมกันครับ สำหรับบรรยากาศ ตรงจุดนี้บริเวณนี้ ผมเคยมาถ่ายทำให้เพื่อนๆได้ดูในหลายๆคลิปก่อนหน้านี้เป็นยังไงบ้างครับถ้าชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ให้กำลังใจด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอดีๆของช่องของพวกเราครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศ ที่ สถานีบ้านใหม่สำโรงอยู่สีคิ้วของเราเองเองครับ อยู่ตำบลลาดบัวขาวใครไม่เคยมาลองแวะมานะฮะบรรยากาศดีฮะ ก็ เดี๋ยวพาเพื่อนๆเดินดูเลาะดูรอบๆครับ นี่เหมือนขบวนรถจะมาแล้วนะฮะเดี๋ยวลองดูก่อนฮะ โอ้ป้ายนี้สวยมากเลย เดี๋ยวให้ดูฮะ โอ้สุดยอด แจ๋ว บรรยากาศดี ครับ ดูก่อน เนี่ยมันต้นอะไร
พี่พี่ไปไหนครับเนี่ย
เออเป็นไงบ้างครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผมพาเพื่อนเดินมาสำรวจรางรถไฟ โอ้ยไม่ใช่เจ้าหน้าที่ของการทางรถไฟเราจะสำรวจทำไม <laughs> ตอนนี้เรากำลังเดินทางกลับเป็นไงบ้างครับ ประทับใจกับการที่พาเพื่อนๆมาเที่ยวสถานีรถไฟแห่งนี้ไหมครับ ว้าวเพื่อนๆพอดีเจอขบวนรถสินค้ามาพอดีเลยกำลังกลับพอดีก็เจอขบวนรถสินค้าเราก็เลยถ่ายให้เพื่อนได้ดูเนาะตอนนี้ไม่รู้เขาหยุดทำไมนะแต่ว่าไม่มี อ่าไม่มีขบวนรถที่กำลังจะเข้าเทียบจอดสถานีอีกขบวนนะฮะแต่ว่าเขาน่าจะหยุด รอสัญญาณไฟเพื่อที่เจ้าหน้าที่จะปล่อยให้ขบวนรถคันนี้ออกไปนะฮะ โอ้โห ขบวนรถขนส่งสินค้า happy สุดๆแล้วฮะมาไม่ไม่เสียเที่ยวนะที่ได้ไปเจอขบวนรถไฟอืมเพราะว่าตั้งใจที่จะมาเก็บคลิปดีๆมาฝากเพื่อนๆอีกแล้วนะเป็นขบวนรถ อืมกำลังมุ่งหน้าไปทางจังหวัดนครราชสีมา ผมว่ายังมีเพื่อนๆน้องๆหลายคนนี่ที่อยากชมขบวนรถไฟแต่ว่า ยังไม่มีโอกาสได้มาชมหรือได้ขึ้นขบวนรถไฟวันนี้ก็เป็นอีกทริปหนึ่งทริปดีๆของ อี พี นี้ก็เลยเก็บมาฝากกันถือว่าเป็น อี พี ที่ มอบของขวัญให้กับคนที่รักในรถไฟการเดินทางด้วยขบวนรถไฟกันนะครับตอนนี้ขบวนรถก็เริ่มออกตัวแล้วครับ บนบนดีดแต่เอ้ยไม่ใช่เปิดโหวตแล้วนี่ครับผมเพื่อที่จะบอกให้ ทาง เขาเรียกว่าทางตัดผ่านทางรถไฟข้างหน้าสถานีเนี่ยไม่มีจุดตัดผ่านนะครับไม่มีไม่มีเครื่องกั้นนะฮะก็เตือนไว้ก่อนเผื่อรถ
อันนี้เป็นขบวนขนส่งสินค้า
ยนต์หรือรถกระบะขับผ่านกลัวจะเกิดอุบัติเหตุกันนะครับก็ไปแล้วครับผม
หมายเลขสี่สองสองหนึ่ง ไปแล้ว
ไปแล้วครับขบวนรถคันนี้ ส่งสินค้ามุ่งหน้าไปทางจังหวัดนครราชสีมานะครับผมแต่ปลายทางไม่รู้ว่า จะส่งที่จังหวัดอะไรนะครับ อ่าโอเคนะครับก็ฝากเป็นกำลังใจของสำหรับวิดีโอดีๆของพวกเราด้วยครับขอบคุณทุกคนมากเลยครับ หน่อยครับผมอันนี้เป็นเป็น
ผมนายสุริยา หงสลาครับเป็นเป็นชาวบ้านบ้านน้องหานครับ
โอเค อื
บ้านน้องหานนะครับหนองยาขาวนะครับกำลังจะเดินทางกลับ
ม ปัจจุบัน
โคราชนี่ครับ
โคราช
ครับ
ทำทำทำงานอะไรอยู่ครับตอนนี้เป็นอาจารย์เป็นคุณครูอยู่แล้ว
อ๋อ ไม่ไม่เป็นทหารครับเป็นทหารรับราชการทหาร
เป็นทหารอ๋อรับราชการทหารครับผม
ครับ
อ๋อ
ก็เลย
ขึ้นรถไฟกี่รอบแล้วครับเนี่ย
บ้าน โอ้โหใช้บริการบ่อยมากครับเป็นสิบแล้วครับ
อ๋อ อ๋อสิบรอบแล้ว
ใช่ครับ
ก็คือ ที่มาใช้บริการเพราะอะไรฮะรถไฟ
หนึ่งคือมันสะดวกถูกแล้วก็ปลอดภัยด้วยครับ
โอ้โหสโลแกนเลย
แล้วก็เราครับผลพลอยได้ก็คือเราได้ดูบรรยากาศรอบๆด้วยครับ
นี่ชอบวิวด้วยชอบบรรยากาศดีเนาะรถไฟนั่งรถไฟ
บรรยากาศดี มากมากครับนี่คือผลพลอยได้ครับ
อ๋อสุดยอดเลยโอเคขอบคุณมากครับ
นี่แหละ ครับผม
ครับผม
สวัสดีครับ